เก็บดีๆตัวเล็ก อัญญา เต้นแล้วเต้นเต้น เดี๋ยวอัญญามาเช็ดจมูกกัน
หืม เออผมว่าใจด้วยนะ อ้าว กินอะไรคะ หนูกินอะไรคะ ง่วงเหรอลูก หืม <laughs> อุ้ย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 ไอไอไอ <laughs>
นั่งตัก
สาวใส่กระโปรงบานๆแบบเนี้ยแล้วเวลาเขาหมุนตัวแล้วมันดูน่ารักเหมือนดอกไม้เลย
วัน
<laughs> ชอบปีนออกฮะ ชอบเวลาลูกสาว
เดี๋ยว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 
โอ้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  เหนื่อยยังคะ หืม
เอาไหม daddy
โอ้ไหวไหมเนี่ยลูก
ไหนมาไปเต้นสิไหม บอกพ่อสิบอกพ่อสิเอา daddy daddy อย่าวางชนกันลูก
โอ้ยระวังลูก โอ้ยโอ้ย โอ้ย อ้าวเราได้ Star Party แล้วได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ครับ พ่อเต้นเหรอ คุณอารยาส่งมา1,000 ดวงไม่มีใครอีก ขา ค่ะขอบคุณนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนสิมีใครส่งดาวให้เรามั้ง หา อุ้ย ว้าว หนูจะทำคอกพังนะเนี่ย ว่าไงคะโอ้โอ้โอ้อย่าอายแล้ว
พ่อใช่
ครับ <laughs> คุณวิภาพรส่งมา500 ดวงขอบคุณนะครับ
เอาไปทำ ให้พ่อดูสิ เออ
เราทำอะไรอ่ะ
ไหนทำให้
ฮะ
พ่อดูสิ ไหนทำยังไงนะทำยังไงนะอย่างนี้เหรอ ไหนทำให้แบบนี้ดูหน่อย
ขาทำมือป้องปากแบบ อัญญาทุกแดดดี้ อ๋อ
เออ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 ระวัง
<laughs> น่ารักอ่ะ
ไหนไปเต้นให้พ่อดูหน่อย อุ้ยพ่อร้อง
ฉลาดด้วย <laughs> หลังเพลงอ่ะลูก
เอาอีกไหม เอาอีกไหมเอาอีกนะ
คนถามว่าพี่ชายไปไหน พี่ชายนั่งดู
มาไปนะไปรอเลยมีเปิดดังๆกว่าเดิมเลย
สิกอยู่ วันนี้ไปเอ็มมา ไอวาก็ทำได้พ่อรู้
แย่ดี
เวลาไปเอ็มมาพี่ชายก็จะ โอ้ ได้รับการสปอย คุณสันสวรรค์ส่งมา100ดวงขอบคุณครับผม นะ โอ้ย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 ไปไหมลูก คุณวรภาส่งมา100ดวงขอบคุณครับผม อ่ะเดี๋ยวพ่อดูอยู่โกรธนะ โอ้ยต่อไปพ่อจะพาหนูขึ้นเวทีแล้วพ่อดูอยู่
เห็นไหม
อ๋อเขาทำท่านี้ โอ้ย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 พา
ไม่กินแล้วไม่กินแล้วเดี๋ยวติดคอ
เขาทำท่าเดียวกับเรา ขา Daddy นะคะ โอ้ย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 การพาครับ ขอพ่อขอพ่อขอพ่อได้ไหมขอแอปเปิลให้พ่อได้ไหม น่ารักจังเลยลูก แต่ว่าเป็นฮอสเลตมากกว่านะที่อยู่ในคอ
เอาอัญญา ทำไร เร็ว
เอาไปนี่ดีกว่า แต่เขาก็ไม่ได้กินอะไรเลยนะ
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
เรา มาได้แล้วนะคะสองสาวผมไม่เป็นทรงเลยค่ะ ฮะ พี่ฟ้ากลับมาได้ พ่อเหรอพ่อทำแบบนี้เหรอ ตอนนี้คือเขาก็ยังติด RSV จากพี่อยู่นะ ก็ยังแบบเจ็บคอมีเสลดอะไรอย่างเงี้ย
อัญญาไปไหน อุ้ย
โอ้นั่งข้างกันเลย
โอ๊ย โอ๊ยอัญญาอัญญา
เหมือนตุ๊กตาเลยอะลูก
แต่เป็นตุ๊กตา
เอา จะออกไหมเนี่ย
โอเคไหมลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่าใช่
โอ้ยนี่เขาดูมาหมดเลยนะงานทุกอย่าง <laughs> มัน ว่าไงเลิก <laughs> สับ
เก่งมาก
โอเคพักผ่อนบ้างพักผ่อน พักผ่อนมานั่งตักพ่อมา นั่งตัก <laughs> ชอบไหมคะ เออเต้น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  โอ้ย โอเค
อ๋อ
<laughs> สวัสดีค่ะโอ้ โอเคโอเค โอ้ไหวไหมลูก เอา
เฟ้อเลย
พ่อให้ถือพ่อให้ถือนี่ สวัสดีทุกคนกัน
นะ
เดี๋ยวเขากินยา แก้ไอ้นี่ไหม
เหลือกตา
เอาไหมครับ โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แก้แพ้
แก้แพ้
ไม่เอาไม่เอาอันนี้อีแล้วค่ะ นะคะไอ้หวานอัญญาไปสวัสดีค่ะกันเลย อัญญา
เอายัง สวัสดีค่ะ
อยากไปไหนคะ อุ้ยตรงนู้นมีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดูสิ
อะไรอ่ะจิ้งจกเปล่า จิ้งจกอยู่ตรงนู้นน่ะ
<laughs> อ่า เบื่อแล้ว <laughs> เบื่อแล้วเบื่อแล้ว เรียกพี่พีเรียก พี่พีมาช่วย
ไหน
<laughs>
เอ้าเขากินข้าวมันอยู่
ไหวไหมลูกอ่ะมาลุกมาลุกมาพ่อช่วย
อ๋อ
<laughs> ปล่อยเขาไปเถอะไป
ก็พี่เขากิน มันต่อกันนะ Amazing เหรอต่อกัน
อันเป็นที่ร้องเปิดไม่ได้นะ
โอเคโอเค โอเคป้าโบอีกแล้ว เหรอ
ลิขสิทธิ์
ฮะ เอามามีอุ้มมามีอุ้มมา เออมามีอุ้มโอเคเอาอีกเหรอ เอาอีกเปล่าอ่ะมามีเปิดให้หนูไปยืน
คน
ดูไหม ดูไหม อ่ะดูหนูไปนั่งกับพ่อแล้วมีเปิดให้ หนูไปยืนกับพ่อแล้วเดี๋ยวมีเปิดให้
เปิดแล้ว สวัสดีครับทุกคนอะไรดี โอ้
แต่แรก เอาเบาๆเบาๆเบาๆ
เบาๆเบาๆออกไปนั่งไปนั่ง
ไม่ให้พ่อได้ยิน เดี๋ยวเธอดูดิ
<laughs>
มีเปิด
อ้าว sit down please
ถ้าเขายิ้มคือเขาเห็น
คนบอกว่าชุดวันนี้เป็นนั่งไปนั่งไปนั่งเออ
รีแอคหน้าเขานะ นั่งลงนั่งลงสิดาว
นั่งลงก่อน sit down สไตล์ฝรั่งเศสสมัยก่อน อันนี้ของร้านอะไรอ่ะแฟน
เขิน
เขินเขินเขิน สวัสดีครับทุกคน
ตัวเอง
อะไร
ไอ้ต้องเบาๆเลย อันนี้มาแล้วเขามาแล้ว แอะ อะไร
จะไปไหนเขินเหรอลูก
โอ้ยยิ้มยิ้มยิ้ม
นี่เขาเห็นตัวเองอ่ะ
พี่เขาอยู่อัน
<laughs>
มียายาได้ไหม มีไหม มีแล้วมีวาวาไหม
เลิก
ไม่ใครเอาวะ เอาวามาแล้วนะนั่งลง มี
<laughs> เขาจำได้เหรอ จำได้เหรอลูกว่าในเพลงนี้มีหนูด้วย
ใช่ไหมเอาแบบเป็นฟันใช่ไหม ยิ้มใหญ่เลย ลืมภาพตัวเองอยู่
ไหนพ่อมายัง
เออมีความสุขเขาชอบเห็นตัวเองนะ
เออ
เอา
เออด้วยมา
นี่มันเร็ว เฮ้ย เจ็บอะไร
เรื่องสายไฟเป็นยังไงบ้างครับพ่อวันนี้เขาคุยอะ <laughs> อะไรอ่ะ
เอา
<laughs>
ไอ้เท้าลังเอาไว้ ตลกมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้แบบมีเล่าให้ฟัง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ทุกคนเห็นคลิปที่พ่อสาดน้ำใส่ ยังไง สาดน้ำก็โอเคก็อันตรายแต่ว่าที่แย่กว่าคือ
เออห้ามทำตามนะเพิ่งรู้ว่ามันอันตรายมาก
มันอันตรายมันอันตราย พ่อให้ความรู้หน่อยค่ะการสาดน้ำอันตรายยังไงแต่ถ้าเบื่อไม่สาดไปอ่ะ
มันก็นึกไม่ออกว่าจะทำยังไงเนอะ
แต่ไฟมันไหม้
นี่ขนาดเป็นแค่แบบไฟแบบนี้นะไม่ใช่เสาใหญ่นะ มันสอง
ไหม้จริงๆนะ
เพราะว่า คือเราร้อนเราใจร้อนอะเราไม่
คือเอาสายยางฉีด
อันนั้นอันตรายเพราะว่าสายไฟแรงสูงอ่ะ รอไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยใครอ่ะ
ไม่หมื่นกว่าโวลต์นะ
ไม่เขาบอก2,400
หรอ หรอ
ซึ่งถ้าเราสาดน้ำไปอ่ะมัน
อ่ะ อัญญาไอวา
2,400ใช่ไหม2,400 โวลต์
ค่ะ
คือมันแรงมาก
อ่า
ออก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 มา ออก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 
อ่า <laughs> อ้าวร้องไห้ซะแล้ว
โอ้ออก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  ร้องทำไม
ไงเลย <laughs>
มันเป็น
อ่ะป่าป่าป่าออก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 
ไปออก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  โอ้เรา
ยังไงนะ
บ้านหนูเป็น
หาคนกอดด้วย
ใครทำ โอ้โอ้
มีคนบอกว่าอ้วนหน้าเดียวเลยลูก ไม่ยิ้มซะหน่อยเลยเหรอลูก
ใครทำใครเป็นคนทำ
มาเนี่ย
โอ้ใครทำ
ครับไปนั่งไกลๆครับ
ใครทำไอวาลูกใครทำไอวา โอ้
เด็กๆกำลังน่ารักเลยนะคะ
โอ้โหไม่ไหวหรอก
โอ้สงสาร
เฮ้ยใกล้ไปแล้วนู่น
พี่ชาย
ขอบคุณนะคะ
การ
โอ้ย
โอ้ยปล่อยพลังแต่พ่อ
เออ
มี
เด็กๆดูคลิปอะไรเหรออ๋อคลิปงานของเขาเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนี่
โอ้ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อเหรอพ่อทำเหรอ จัดการ
MV ดอท
MV Dot ไปหาดูได้นะน่ารัก น่ารักน่ารัก
ครับมานั่งสีน้ำเงินครับ
ปล่อยพลัง
ครับ
น่ารักนี่นี่นี่ให้ดูนะเห็นไหมเห็นไหม Amazing Dos ลองพิมพ์ได้
Amazing Dot
Amazing
นี่ว่ามันมี พี่ชายมานั่งตรงสีน้ำเงินโลก
ปล่อยพลังเลย ไอ้วาปล่อยพลังไหม
ซิ่งแล้วก็ตามด้วย DOS DOS ครอบครัวเราก็คือเป็นพรีเซนเตอร์ทั้งบ้าน
หนึ่งเอากำไว้กำไว้กำไว้กำพลังไว้กำพลังไว้ก่อน
นะครับ ทำถ่าย MV ออกมาน่ารัก
ไหนมีพลังอีกไหมไอ้วากำไว้กำไว้หนึ่งสองสามปล่อยพลัง
พี่ชายนั่งสีน้ำเงินครับ
วู้ฮู้ เสียงหายค่ะเสียงหายเหรอ
หนึ่งสอง ไอ้
เฮ้ย
หนึ่ง
ฮะ เขาพูดอะไร
ขอบคุณ Amazing God เอ้า
ทำไว้หนึ่งสอง ไปแล้วหนึ่งไปหนึ่ง
มันจบแล้วอะคะ แล้วจะ
หนึ่งสอง
เออ
เอาอะไรอะลูก ใคร
หนู ป้าหนูเหรอ
ขี้มูกผ่านยา ดูดขี้มูกด้วยไม่งั้นแบบนี้ไม่ให้ดูนะ
เอาไหมปล่อยพลังอีกหนึ่งสองจุ๊บ
เออ
นั่งด้วยนะลูก
ถ้าหนูดูหนูดูแล้วหนูต้องดู
หนึ่งสองสาม
เออ
ตรงไหนเนี่ย
ล็อก
ระวังระวังหัวระวังหัว
ทุกคนอยากดูไหมดราม่า
พี่ทีน้องพีไปไหนนี่พี่ทีน้องพีอยู่นี่
มา ได้เครื่องดูดขี้ มาแล้ว
ล็อก
มันเจ็บตรงขี้มูกมาสองอันเลย
จริงเหรอ
เออ
เอาไหมไอวา
พี่เอ๋ส่งมาให้สองอันนะ
ตัวเองหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ถ้า ไหน
มาซ้อมดูของป้าเอ็มก่อนสิ อันใหม่เหรอได้สิ ไอวาอัญญามาโดนล็อกแน่
มันมีล็อกนะ
มาฉันจะช่วยของรุ่นใหม่เลย อุ้ยอ๋อ
พี่ฟ้ามายังค่ะ
ไม่เจ็บเอ้า
เอาไปไปไม่อยู่ตรงนี้
มาเรามาดูขี้มูกกันดีกว่าอัญญาคนแรกเลย
ถ้าเผื่อเขาเริ่มร้องไห้ปุ๊บเราก็จะจบไลฟ์เลยนะ
พ่อจะโอเคทันทีเลย
เออ
นี่ไงนี่ไงดูสิไปด้วย
อัญญาไปลูก หรือว่าให้
ร้องกันจนหัวหลุดเลย
ดูตรงนี้ดูตรงนี้
อืม ตรงนี้
แต่ว่าถ้าร้องมากๆอ่ะไลฟ์มันจะตัด
อ๋อเออเข้าใจเหมือนทำความรุนแรงใช่ไหม
ไปแล้วครับ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย เริ่มร้องแล้ว ทุกคนวันนี้เราจะจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ
พี่ชายครับนั่งตรงสีน้ำเงินครับ
บ๊ายบายนะทุกคนจริงๆอ่ะไปรอดูเขาน่ารักน่ารักตอน 2 ทุ่มแล้วกัน บาย
มันไม่ดูดไม่ได้ลูกไม่งั้นมันก็ไม่ออก
ใจไม่ออก
เนี่ยพอดูดแล้วโล่งเลยพ่อหยิบให้หน่อย ทิชชู่เปียกเนี่ย
โห
ออกมาเยอะเลย
ผลประกอบการไปซื้อนะคะ
เต็มหม้อเลย
จริงเหรอไหน
ไปไหนไปไหน
นะตอนนี้เขา
แล้ว
โอ้
ร้องไห้
เต็มหม้อเลย
ดูสิ
ไปตรงไหนมา
พี่ฟ้ามาวันไหนครับพ่อฟ้า
เพราะว่า
มันดีมาก
ตอนรอให้เขาสั่งเขาก็สั่งเองไม่เป็นขนาดนี้หรอกมัน
ออนเคยใช้จมูกได้ใช้
ฟ้ามาวันไหนอะ น่าจะเดือนหน้าเนอะ
ไม่มีวันที่จะมาแล้วจ้ะ
ทำไม
มันเป็นน้ำอยู่ในครึ่งหลอดเลย
แนะนำนะแม่ๆจริง
อะ
ฉันบอกเลยฉันบอกไปแล้วไม่มีวันที่จะกลับมา
ดูดขี้มูกหน่อยค่ะ
เอามา
ร้องไห้ก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่
เอาไปตรงไหน เอาไปตรงไหน ตรงนี้เหรอ
ไอ้ปากดูดออกมามันก็
เช็ดก่อนนะ
มันไม่ออกเยอะขนาดนั้นจมูกเขาเล็ก
มันไม่ขนาดนี้ ดูไหม เอานั่งกับพี่นั่งกับพี่พี่ขอน้อง
เออเนี่ย
พี่ก็ไปถ่ายน้องพี
อ่ะโอเค ไปแล้วจ้า
ถ่ายน้องพี